ใช้เวลาก็ประมาณ 15-20 วินาทีนะครับ โอ้ ออกมาแล้วครับคุณแม่เป็นไงทีนี้
ค่ะ ได้เลยสิถูกใจเลย
โอ้ถูกใจนี่ทรงที่ต้องการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนคุณแม่ใช้เจ้า Nano Banana ในการตัดต่อรูปภาพ โดยให้หน้าของนายแบบหรือว่านางแบบในภาพนั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับ ก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ผมได้เคยสอนคุณแม่ใช้ AI เบื้องต้นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาอัปเกรดความรู้เพิ่มเติมให้กับคุณแม่ แล้วก็อยากจะมาสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งครับว่าที่เคยได้สอนไปคราวที่แล้วเนี่ยคุณแม่ได้ลองใช้จริงหรือเปล่า ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคราวที่แล้วผมได้สอนคุณแม่ให้ใช้
สวัสดีค่ะ
AI ในการสร้างรูปภาพนะครับ เปลี่ยนภาพตัวเองเป็นภาพการ์ตูน แล้วก็เขียนสวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันพระต่างๆนะครับ วันนั้นเรียนรู้ไปแล้วได้ใช้งานจริงบ้างไหมครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็หลังจากที่ลูกสอนไปนะก็ได้ใช้งานบ้างเช่นทำภาพการ์ตูนน่ารักน่ารัก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นภาพดอกไม้
ภาพดอกไม้อ๋อเดี๋ยวจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูด้านข้างนะครับ
สวัสดีตอนเช้า
จากที่ลองทำรูปมาสวยๆนี่คุณแม่เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับในการแต่งรูป
ปัญหาก็คงจะเป็นเรื่องของรูปร่าง
ครับ อืม
หน้าตาเช่นเราจะให้ทำภาพที่หน้าตาคล้ายๆกับภาพเดิมนะฮะแต่มันจะมองแล้วมัน
ครับ อ๋อ ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับอ๋อก็แสดงว่าจริงๆแล้วแม่อาจจะอยากตัดต่อภาพโดยให้หน้าของคนในภาพไม่เปลี่ยนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนเดิม เนี่ย ให้หน้าเหมือนเดิมหรือว่าดูอ่อนวัยกว่าเดิมประมาณนั้น
ดูอ่อนวัยกว่าเดิมแต่ว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ใช่ไหม
<laughs> แต่ยังเป็นคนเดิม
โอเคเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Google เขามีโมเดลรูปภาพใหม่ที่เรียกว่า Nano Banana นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนคุณแม่ใช้เจ้า Nano Banana ในการตัดต่อรูปภาพ โดยให้หน้าของนายแบบหรือว่านางแบบในภาพนั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับคือสามารถตัดต่อได้สนุกกว่าเดิมแน่นอนนะครับก็อันดับแรกนะครับ AI ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือเจ้า Gemini ก็ขั้นแรกนะครับง่ายๆเลยก็ให้แม่เปิดไปที่แอปที่ชื่อว่า Gemini นะครับอันนี้ที่ผมติดตั้งไว้ให้ในเครื่องคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่คุณแม่ต้องทำนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับคือเราเลือกรูปภาพเห็นหน้าชัดๆ หรือว่าเป็นภาพที่เราต้องการจะใช้เป็นต้นแบบในการตัดต่อนะครับทีนี้ขั้นที่2นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือกดตรงปุ่มที่เขียนว่ารูปภาพนะครับ แล้วก็มีรูปกล้วยอยู่นะครับ ก็คือเจ้า Nano Banana เนี่ยมันจะเป็นรูปกล้วยนะครับ กดให้มันขึ้นมาเป็นสีฟ้าแบบนี้ ทีนี้ในขั้นที่ 3 ก็คือจะใส่คำสั่งลงไปครับ ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนภาพนี้ให้เป็นลักษณะไหน
เปลี่ยนชุดเป็นชุดพยาบาลนะคะ
เรามาลองดูกันนะครับว่าจากชุดนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นชุดพยาบาลได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วเรียบร้อยครับเป็นชุดแบบนายพยาบาลหรือเปล่า
คุณไข้
<laughs> อ๋อนี่ชุดคนไข้
ขอเป็นชุดพยาบาลใส่หมวกสีขาว
มาแล้วครับชุดพยาบาลหมวกขาว นี่ <laughs> ยังเป็นชุดเดิมอยู่แต่ว่าเพิ่มหมวกสีขาวเข้ามาให้ อันจริงก็ถือว่าอาจจะเป็นชุดพยาบาลที่เมืองนอกก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเบื้องต้นมันสามารถสั่งเปลี่ยนชุดใส่หมวกได้โดยถือว่าค่อนข้างเนียนเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าภาพหน้าของนางแบบเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนเลยก็คือเหมือนเดิม 100% เลยนะครับจากภาพ